ดันลงก็คือเอาลงนะฮะ ดึงขึ้น ยกขึ้นนะ ช้าเร็ว ก็ตามที่เราคิดนะร้อยก็ช้าก็40ถ้าเร็วก็ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้ก็ขอมาเยอะนะมุมอินแคปนะ วันนี้ก็ได้มาขับเจ้าตัวเล็กครับ 313D2 GC นะครับ ทำทางเสร็จก็เข้ามาในบ่อก็ ลอกดินดำไปส่งลูกค้านะ 2-3 เที่ยว มากับไอ้จอมแสบแล้วฮะ ฮีโน่โดมินิเตอร์นะ ลอกหน้าดิน จมไหมจมไหมจมไหม สบายสบายฮะ210แรงม้า ดินดำบางบางฮะตอนนี้ มันค่อยๆเกาค่อยๆลอกไป ไอ้กองสต็อกเราก็ลงไปไม่ได้นะ มันยังเละอยู่เลยครับตรงนั้น เฉือนเอา มา ค่อยๆตัดครับ เมื่อกี้ไปเช็คดูแล้วกล้องสั่นน่าดูเลย อันนี้ตัวจับกล้องเราขามันยาวฮะ จับโทรศัพท์เลย แล้วพอใช้โหมดวายปุ๊บมันไอตัวช่วยเรื่องกันสั่นมันไม่ค่อยดี ต้องโกโปรซะละมั้ง การต่อไป ถ้าตักปุ้งๆโอ้ยมีเอียงเอียง เหลือเฟือแรงกำลังเขา สุดแล้ว ด้านหลังเราก็จะเป็นสนามโมโตครอสแล้วฮะ แต่ตอนนี้ดูหญ้า เดี๋ยวก็ได้บูรณะใหม่ฮะสนามโมโตครอส ถอนหญ้า มีแต่หญ้าสบายครับ ถอนง่าย ดันไปก็ออกหมดแล้วฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกไม้ราบต้นใหญ่ๆเนี่ย แต่ผมเรียกว่าซึกซักครับ <laughs> เป็นแบบเรียกว่าซึกซัก ออกยากนะเนี่ย มือใหม่ต้องระวังนะครับ เวลาเรา โกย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 เข้ามาแล้วมันตั้งกองสูงเนี่ย สูงเราก็ต้องเอาปากนะ ถ้าไม่งั้นเวลาเราเผลอเนี่ยเราสวิงไปหลังเนี่ย ตูดเบียดแล้วนะ ถ้าเกิดกองดีมันตั้งสูงเกินนะฮะ สวิงก็ปากออกหน่อยเนี่ยปากออก ค่อยๆระวัง แล้วเวลาโกยโกยอีกเวลาเราโกยอะ ถ้าเป็นดินไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเป็นพวกหินอย่างนั้นเราโกยโกยโกยขึ้นมาบางครั้ง มันปีนใบแท็กขึ้นมาเงี้ย เราไม่เห็นปุ๊บพอเราเดินเลยครับ เดินปุ๊บมันเบียดขึ้นมาบนเฟรมฮะ แท็กกับเฟรมมันมีระยะใช่ไหมฮะหินก็อยู่ตรงกลางก็เข้าไปเบียด เสียหายครับเสียหายต้องคอยดูฮะ บางครั้งเราเป็นหินอะไรเราต้องเคลียร์ track ก่อนนะเคลียร์ track ก่อน สวิงดู track ก่อนจะเดินนะฮะก่อนจะขยับตัวก็ต้องดูก่อน เดี๋ยวโดนขึ้นมาแล้วไม่คุ้มฮะ เสียของเลย เน้นหน่อยเน้นหน่อย ระหว่างรอรถครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันดีกว่านะฮะ ที่ได้เคยผมได้เคยถ่ายคลิปลงไว้หลายคลิปแล้วเรื่องของ ตัว control นะฮะ จะมาสอนกันอีกหนึ่งรอบนะ control Cat นะฮะ การควบคุม นะ boom arm stick นี่เนี่ยบุ้งกี่รถนะฮะ ฝั่งขวามาเริ่มจากฝั่งขวาก่อนเลยนะฮะ ฝั่งขวา จะมี4ทิศทางนะฮะ ดึงขึ้นมา จะเป็นการยกบูมนะฮะ เป็นไฮดรอลิกคู่ด้านขวามือ นะฮะ ดันลงไปนะครับ ดันลงก็คือเอาลงนะฮะ ดึงขึ้น ยกขึ้นนะ ช้าเร็ว ก็ตามที่เราดึงเลยนะดึงน้อยก็ช้าหน่อยถ้าเกิดดึงเข้ามาเยอะก็เร็วหน่อยนะฮะ ฝั่งขวาเหมือนเดิมนะดันมาทางซ้ายนะครับ เป็น bucket นะฮะเป็นบุ้งกี่ เนี่ย ดันเยอะก็เร็วนะฮะ ช้าก็ช้า ออกไปทางขวานะ ดันไปทางขวาก็จะเป็นการหงายบุ้งกี่ เร็วก็ไวนะใช่ไหม เนี่ยเวลาคนชอบเคาะบุ้งกี่เวลาดินติดครับไปเงี้ย นี่ มา ก็ตามไปจนสุดแค่นี้นะ หุบ หงาย โอเคครับเรามาดูฝั่งซ้ายกันบ้างครับ ฝั่งซ้ายเกิดเรานี่เลย หันดึงซ้ายก็จะเป็นการสวิงนะฮะ เหมือนเดิมครับเหมือนกันช้าไวแล้วแต่เราดึงมากน้อยฮะ ขวาก็สวิงขวา ถ้าเราดึงเข้าหาตัวนะ control ฝั่งซ้ายดึงหาตัวก็เป็นการ ดึง arm เข้ามาฮะดึง stick เข้ามานี่ ดันออกไป นี่มันก็ยืดออกไปนะ กำลังการยืด ไม่แรงเท่าดึงเข้ามานะฮะ นี่ แล้วก็แบ็คโฮนี่เรื่องของเอวสวิงก็กำลังน้อยฮะ เวลาเราจะสวิงครับสวิงนี่กำลังไม่เยอะนะฮะ แล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้การทาง หลักปกติแล้วคือเขาจะไม่แนะนำให้ใช้ในการกวาดดินด้วย มันแสลงเอวฮะ ทุกตัวก็ใช้งานประสานกันได้หมดนะฮะเป็นตัวนี้เป็น control Cat เป็น control สากลแล้วครับตัวนี้รถ ขุดทุกยี่ห้อ ผมคาดว่าน่าทุกยี่ห้อนะทุกรุ่นด้วย ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ก็ control แบบเดียวกันหมดฮะเนี่ย แบบเดียวกันหมดเลย แบบเดียวกันหมดนะฮะแบบที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้เลย ดึงขึ้นดึงลงซ้ายขวาตัวนี้เป็น control สากลหมดทุกยี่ห้อฮะแต่สมัยก่อนก็จะมีฮะมีก็ ไอ้ว่าอันนี้สวิงก็เดินหน้าหลังเงี้ยมี นะครับ ก็เนี่ยคร่าวๆก็ประมาณนี้ฮะการควบคุม ขับได้มันง่ายฮะแบคโฮแต่ขับเป็นเนี่ยต้องใช้ประสบการณ์นะครับ ขับเป็นต้องใช้ประสบการณ์ ก็คอยดู เดี๋ยวนี้ในคลิป YouTube ฮะสอนกันเยอะนะฮะ ดูกันได้ฮะเรื่องของการขุดสระการเข้ามุมการเกาดินหรือเงี้ยเราดูเป็นเทคนิคได้นะครับ ตัวนี้จะหลายช่องเลยฮะผมก็ดูไปฮะก็ นำกลับมาประยุกต์ใช้กับงานของเราบ้างฮะตัวนี้คือ มันเป็นโลกออนไลน์มันเรียนรู้กันง่ายก็ดูจากในคลิปนี่แหละครับ นะฮะเรื่องของลักษณะงาน ก็จะประมาณนี้นะครับผม เราจะมีเรื่องนี้ก็เป็นระบบควบคุมอีกสักหน่อยดีกว่า เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกคันเร่ง คันเร่งก็ตีง่ายๆเนาะเอาแค่1 ถึง 10เนี่ยก็ เร่งเต็มนะครับเร่งเต็มก็จะเป็นนี่ก็จะเป็นโหมดนะเป็นกด ก็เป็น Eco นะแล้วก็กดทีก็ power แค่นั้นเองฮะ power กับ eco อันนี้ก็มีบอกฮะเราเร่งไปแล้ว10 เต็มนี่ระดับน้ำมันระดับความร้อนเครื่องดับน้ำมันไฮดรอลิกความร้อนนะฮะ นาฬิกาวันนี้ก็เป็นศูนย์ควบคุมต่างๆ ของช่างเขา ฝั่งซ้ายก็จะเป็น Air Condition แต่ Cat นี่รุ่นเก่าๆพวก D2 อะไรลงไปนี่เครื่องเสียงไม่มีนะครับ เครื่องเสียง Cat จะมามีตอน Next Gen นี่เอง <laughs> เพิ่งจะมามีเพราะว่าทั้งตัวดีทั้งตัวอะไรเราไม่มีเลยนะฮะไม่มีเลยย้อนลงไปเครื่องเสียงมีแต่พวกโกเบโคมัสุอะไรเขามีมาตั้งนานละ Cat นี่เพิ่งมีตอน Next Gen นี่เองนะฮะเครื่องเสียง ตอนนี้ก็รอต่อไป โอเคผมคลิปนี้ก็เดี๋ยวก็คร่าวๆนี้ก่อนละกัน ผมขอจบตรงนี้เลยนะฮะ อย่าลืมนะครับผมช่องใหม่ของเราช่องสำรองเรา รบกวนฝากกดติดตามด้วยครับผมช่องอยากรู้ตอนนี้ยังไม่รู้จะทำอะไรนะครับอยากรู้อย่างนั้นแหละ ยังไม่รู้จะทำอะไรก็ มีไว้ฮะมีไว้สำรองไว้ เผื่อเป็นช่องทางในอนาคตที่เราเอาไว้ติดต่อกันได้นะ ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยครับผม นะรบกวนสักนิดหนึ่ง โอเคครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับผมช่องทางติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook เพจทีมงานเพชรไผ่หลิว ช่องสำรองเราช่องอยากรู้นะผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างรบกวนกรุณาช่วยเข้าไปกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากแล้วก็เป็นพระคุณอย่างสูง ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณครับ